ถ้าเก็บโปเกมอนมาได้เยอะๆแล้วนะคะ ช่องเก็บมอนเริ่มเต็มนะคะ เราไม่รู้ว่าจะลบตัวไหนดีนะคะ เรามีวิธีที่จะดูว่าตัวไหนดี หรือว่าตัวไหนที่จะลบค่ะ ไปดูกัน วันนี้นะคะ เดี๋ยวหลีจะตรวจค่า IV นะคะ ของตัวโปเกมอนที่จับได้มา เดี๋ยวลองกับตัวนี้แล้วกันเนาะ แต่ว่าใน iPhone เนี่ยจะต้องใช้เป็น screen capture งั้นเดี๋ยวแคปแป๊บนึงนะคะ แคปเสร็จแล้ว ก็เข้าแอปนะคะ แอปเยอะมาก ชื่อ iv cal นะคะ ตัวที่หลีใช้จะเป็น iv cal ก็เลือกรูปเนาะ จะมีแต่รูปโปเกมอนเต็มไปหมด คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องกรอกนะคะ สิ่งที่เราจะต้องกรอกก็คือเลเวลของเทรนเนอร์ของเราณปัจจุบันนะ แล้วก็เลือกชื่อตัวละครนะคะ ตัวนี้เป็น Arbok นี่ เสร็จแล้วนะคะ ก็ค่า Stardust ดูได้จากตรงนี้ค่ะ มันจะมีเป็นเกจวัดนะ อย่างตอนนี้เนี่ยค่า Stardust มันจะเริ่มอยู่ที่ 1 นะคะ ไปจนถึง 21.5 ในจอตอนนี้ที่เห็นอยู่มันจะอยู่ที่ระดับ 7 เราก็เข้าไปเลื่อนที่ตรงนี้นะคะ ในแอปมันก็จะมีให้เลื่อนระดับ 7 ถ้วนนะ ระดับ 7 ถ้วนเสร็จปุ๊บ ค่า CP นะคะ อยู่ที่ 337 ค่า CP อยู่ที่ 337 นะ แล้วก็ค่า HP อยู่ที่ 46 แล้วก็เริ่มคำนวณกันเลย ออกมานะคะเป็น Arbok IV Result Battle IV นะคะ อยู่ที่ระหว่าง 23 ถึง 28 นะ ทับ 30 นะคะ ก็คือถ้าได้ 30 นี่ก็จะดีนะคะ ส่วนค่า HP IV เนี่ยจะอยู่ที่ 12 ถึง 14 นะคะ อยู่ระหว่าง 12 ถึง 14 จาก 15 นะคะ ส่วน CP rate นะคะ CP rate อยู่ที่ 86 ค่า combat power นะคะ เห็นเขาบอกว่าถ้าได้ถึง 100 เนี่ยจะยิ่งดีนะคะ คราวนี้เนี่ยของตัว Arbok ตัวนี้เนี่ยประเมินออกมาอยู่ที่ B rank นะคะ ก็อยู่ในโซนที่ดี ถ้าสมมติว่าอยากจะ screenshot เอาไว้ดูกันลืมนะคะ ก็กด screenshot คราวนี้เนี่ยรูปผลอันนี้เนี่ยก็จะไปอยู่ใน Camera Roll ของเรานะคะ หรือว่าอัลบั้มภาพนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย